นะเมื่อสักครู่นี้จะอย่างนี้เลย
À.
แต่อันนี้เราราดเข้าไปเราปิดน้ำ
À.
ให้น้ำแห้งเพราะฉะนั้นเวลาการขัดพื้นแต่ละครั้งเนี่ยนะครับผมควรอย่าให้น้ำมันไหลอยู่ตลอดเวลานะเห็นไหมครับ
À.
นะจะสังเกตว่าผมใช้มือลูบนะครับ
Ồ, hiểu rồi.
เห็นไหมครับ
À.
สังเกตว่าผมใช้มือลูบเองเลยไม่ต้องขัดไม่ต้องขัดไม่ต้องขัดครับเห็นไหมฮะ
Đó.
นี่คือเราทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะเราราดไปให้มันทำปฏิกิริยาแล้วก็
À.
ขออีกทีเอาแรงๆเหลืองๆอีกที่หนึ่ง
อ่านะครับงั้นนี้เรามาดูตรงด้านนี้นะครับดูด้านนี้นะครับผม
À.
อ่าเราดูอีกด้านหนึ่ง
ครับตัวด้านนี้นะครับเราจะใช้ตัว SuperClean นะ ครับผมซึ่งตัว
Cái cái nó ngon nó ngon cả.
ด้านนี้จะเป็นตัวน้ำยา
ดังๆเลย
Nhưng mà thấy tới
อืม
เอ่ อตัวนี้
tới cho tới chẳng tới à.
จะเป็นตัวล้างล้างสนิมน้ำนะครับตัว SuperClean นะครับผมถ้าเป็นคราบในลักษณะนี้เราใช้เข้มข้นเลยนะครับผม
อ่า
ราดไปเลยครับผม
ว่าเยอะๆหน่อยสักสามฝา
ครับผมอันนี้ต้องทิ้งไว้สักแป๊บนึงนะครับผมเพื่อที่จะให้มันทำปฏิกิริยากันกับ คราบสังเกตนะครับเวลาราดไปแล้วเนี่ยจะมีน้ำยาน้ำเหลืองๆนะครับอันนี้ไม่ใช่ตัวน้ำยานะครับแต่ว่าเป็นเป็นตัวการที่มันทำปฏิกิริยากับคราบแล้วมันจะออกมาเลย เห็นไหมฮะเมื่อสักครู่นี้หนามาก หนามากนะครับผม
Ừ.
ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งอัน นี้นี่
Đây phải của mình thôi.
นอกจากตัวนี้นี่เรียกว่ากลิ่นฉี่แรงๆอ่ะ <coughs> เอามาหยอดสักนิดหนึ่ง
Như thì chắc cần phải chui cả
เห็นไหม
นัทวุฒิเอาเส้น
thầy chui cái cái gì.
ที่มันเป็นเส้นกลางแดงๆนะเอาน้ำยาหยอดไปตรงเส้นกลางแดงๆครับ
ตรงนี้เลยนะครับผม เมื่อเราหยอดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมจะเห็นอันนี้จะคราบแน่นนะครับ นี่จะเป็นคราบฝังแน่นนะครับต้องรอสักแป๊บนึงได้เนี่ยพวกนี้จะหลุดหมดเลย เห็นไหมครับผมแล้วคราวนี้เราจะลองดูตรงคราบที่นั่นหนาๆทางด้านนี้
โอ้โหห้องน้ำที่นี่สุดยอดเลยนะ อ่าเดี๋ยวข้างบนเลย
อย่าเพิ่งฉีดครับเดี๋ยวผมฉีดให้ดู
อ่า
เห็นไหมนะให้ดูนะครับผมเมื่อเรา
มาเข้ามาดูกัน
นะฮะ คือน้ำยาเนี่ยดีครับผมแต่เพียงแต่ว่าวิธีใช้เนี่ย ศึกษาวิธีใช้ให้ถูกวิธีนิดเห็นไหมเมื่อสักครู่จะใหญ่ นะครับถ้าว่าโอเคงานเราเร่งรีบนิดนึงก็จะแนะนำให้ใช้ตัวนี้ก็มาเป็นตัวช่วยนะครับมันจะเร็วขึ้น
Ừ, thì nó khó hơn vì dùng cái đấy hả?
พอดีเนื่องจากเวลาจำกัดนิดนึงนะครับผมก็เลยขออนุญาตที่จะ
การทำความสะอาดครั้งนี้นะครับเป็นแรงบันดาลใจของ เอ่อนักวิชาการที่อยากให้ พื้นผิวของแต่ละที่ใช้น้ำยาของบริษัทแล้วต้องใสสะอาด
Nhưng mà ngon đúng không?
แบบนี้ทุกอัน กระเบื้องจะเหมือนใหม่
นะครับ
Nghe phải đi.
ขอน้ำนิดนึงครับผมขอน้ำมา
น้ำขอน้ำสักขันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะราดให้
จาก
ทั้งหมดเลย
นี่นี่นี่บอก
ครับ โถปัสสาวะโถนี้นะครับจะเงางามดุจดังของใหม่เมื่อใช้น้ำยา SuperClean ได้สัมผัสกัน ปกติที่นี่เขาคิดว่าคาดหวังว่าน้ำยาคงไม่ได้คงทำให้ออกไม่ได้แล้วแต่นักวิชาการของเราโดยคุณณัฐวุฒินะครับโดยประสบการณ์ที่ผ่านมาเห็นตัวนี้แล้วรู้ทันทีเลยว่าต้องใช้น้ำยาล้างสนิมน้ำ SuperClean มาช่วยเพื่อ support แรงแล้วก็จะกระจัดคราบได้เร็วยิ่งขึ้นครับ
ครับผมเนี่ยกรณีแบบนี้นะฮะเอ่อเดี๋ยวเชิญคุณแม่บ้านดูนิดนึงนะครับผม เราจะใช้เจ้าตัวนี้ช่วยใช่ไหมครับปกติเพื่อที่จะลดกลิ่นใช่ไหมครับถ้าหากคุณแม่บ้านเนี่ยใช้ในลักษณะแบบที่ผมทำก็คือใช้ตัวน้ำยาสนิมน้ำเข้มข้นขัดลักษณะนี้ใช่ไหมครับผม
อืม
อันนี้ไม่ต้องใช้แล้ว
อ่า
โยนทิ้งไปได้เลยครับไม่ต้องใช้ละ
เขา อ่าเอาน้ำราดเลยครับผม
นะเพราะว่ามันจะไม่เหม็นแล้วครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าเราใช้ตัวนี้นะจะสังเกตอันนี้ผมไม่ได้นั่นนะฮะ แค่ลูบๆให้ เปียกเลยใช่ไหมฮะจะสังเกตดูนะครับผมพระตัวนี้จะใหม่ แต่เนื่องจากเวลาเราจำกัดนิดนึงนะครับผมก็เลยก็ค่อนข้างที่จะเร่งเร่งเร่งนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะทำตัวด้านนี้ให้เป็นใหม่เลย เอ่อบอกขอบอกคุณแม่บ้านนิดนึงนะครับว่าเวลาถ้าล้างในกรณีคราบหนักๆอย่างนี้นะครับผมใช้สนิมน้ำตัว SuperClean ตัวล้างสนิมเมื่อเสร็จล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ใช้ล้างเคลือบด้วยน้ำยาล้างประจำวันเดลี่คลีน ถามว่าทำไมต้องมาใช้ล้างด้วยน้ำยาประจำวันล้างอีกทีหนึ่งเนื่องจากว่า ตัวน้ำยาตัวล้างเดลี่คลีนประจำวันตัวนี้มันจะมีสารซิลิโคนในการที่จะเคลือบนะเพื่อให้ผิวเนี่ยมันจะเงางามแล้วก็คราบใหม่มันจะไม่เกิดครับ เวลามันเกิดมันก็จะหลุดได้ง่าย นะฮะตัวนี้นะครับผมใช้เจ้าตัวนี้มาช่วยทีนึง ครับในกรณีแบบนี้นะครับเราล้างเมื่อเราล้างขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้สังเกตนะครับผมว่าตัวด้านนี้ขาวไหม
ขอ คุณณัฐวุฒิขอเอ่อ ยื่นน้ำยาออกมาเป็นด้านข้างให้เห็นตัวยานิดหนึ่งเป็นน้ำยาเดลิคลีนนะครับซึ่งทำให้
ครับผม
ดูแลพื้นผิวของวัสดุให้เงางาม หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้ว
อันนี้ดูขาวนะครับผมดูขาวไหม ขาวไหมครับขาวโอเคเราอยากให้มันเงา ใช่ไหมเราเราไม่ต้องการที่จะให้มันเกิดคราบตัวนี้ใหม่ขึ้น เราก็ใช้เจ้าตัวนี้นะครับผมตัวน้ำยาเดลี่คลีนที่เป็นน้ำยาล้างประจำวันตัวนี้จะเป็นสูตรเข้มข้นนะครับผม เห็นไหมครับ เงาเลยใช่ไหม เนี่ยผมแถมข้างบนให้ อ่าให้มาดูนะครับผมเชิญคุณแม่บ้านทุกคนมาดูเลยครับ
โอเค
โถนี้เป็นโถใหม่แล้วนะต้องบอกได้เลยว่าเมื่อเราล้างลักษณะนี้เขาเรียกล้างเคลือบ ล้างเคลือบเพื่ออะไรเพื่อป้องกันไม่ให้คราบมันเกิด ถ้ามันเกิดขึ้นอีกมันเอาออกได้ไหมเอาออกได้ เพราะเราเราไม่สามารถที่จะไปห้ามคนทำความเอ่อเอ่อไม่ให้มันสกปรกได้แต่เราป้องกันไม่ให้มันฝังแน่นได้ นะครับจะสังเกตดูนะครับว่าอันนี้เริ่มวาวแล้ว เพราะเนื่องจากเวลาจำกัดนิดนึงนะครับผมก็เลยค่อนข้างที่จะรีบนิดนึงเร่งงานนั้นนิดนึง เป็นไงครับ เอาแล้วมาดูกันใกล้ๆนะครับผมมาดูใกล้ๆ เห็นไหมครับ โถใหม่ไหม ยังไม่หมดเลย